สวัสดีค่ะ ช่องน้อยร้อยเรื่องวันนี้จะพาไปทำผัดหมูใส่กะหล่ำปลีง่ายๆไม่กี่ขั้นตอนไปกันเลยจ้า หั่นหมูกับกะหล่ำปลีเตรียมไว้ นำพริกกับกระเทียมใส่ครก ตำพอหยาบ นำกระทะขึ้นตั้งไฟใส่น้ำมัน นำพริกที่ตำลงไปผัดให้หอม นำหมูลงผัด พอหมูสุกใส่ผงปรุงรส1ช้อนชา น้ำตาล1ช้อนชา ผัดให้เข้ากัน เติมน้ำเล็กน้อย พอน้ำเดือดใส่กะหล่ำปลี ตามด้วยซอสหอยนางรม2ช้อนโต๊ะ ผัดพอผักสลด ชิมรสตามชอบ ปิดแก๊ส ตักใส่จาน เป็นอันเสร็จค่ะ เห็นไหมคะ ง่ายๆไม่ยากเลย ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ช่องน้อยร้อยเรื่องด้วยนะคะ ส่วนรายละเอียดจะอยู่ใต้คลิปค่ะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ